สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาจ้ะทุกคน ว้ายไอ้บักคูขี่เก็บทรงไม่อยู่ เก็บทรงไม่อยู่ ว้ายด่าเขานะ เป็นไง โอ้ยด่าเขาด่าเขาไอ้ขี้กาก มึงไอ้ขี้เกื้อนนะ ไอ้สกปรก ไอ้โสโครกนะ ไอ้ห้อยนะ ไอ้เลิมนะ โอ้ยท้าเขาเนี่ยมึงมาเลย มึงมาเลย มึงเปิดประตูมาเข้ามาหากูเลยนะ มึงมาเลย มึงเรียกชื่อกูเลย โถไอ้ควายไม่มีใครก็โง่หรอกนะ มีแต่มึงกับเมียมึงอะโง่นะ ที่เอ่ยชื่อแล้วเสียเงินไง ใครวะที่แพ้2คดี ว้ายตายแล้วนะ เขาอะนะ ถึงเขาจะเป็นแบบนั้น แต่เขาก็ทำมาหากิน เขาก็เป็นหัวหน้าครอบครัว มึงเป็นอะไร ไอสัตว์นะ มึงเป็นอะไร ฮะ เมียมึงอะเป็นขี้ข้าเขาไง นะ แล้วมาเอ่ยชื่อ มึงอะปัด มึงอะปลุกระดมมากกว่านะ เมียมึงอะตอนที่เมียมึงด่าพวกกูด่าคนไทยอะนะ ด่าเมียฝรั่งว่าเป็นกะหรี่กันนะ ฮะ แล้วทำไม มึงนั่งเฉย ฮะ มึงได้ใจไง มึงชอบใจไอสัตว์ แล้วเป็นงี้เป็นไง เจอของแท้ เจอของจริงเป็นไง เป็นไง เจอเขาจัด โอ้ อยู่ไม่ได้ ทุกคน อยู่ไม่ได้นะ ออกมาชี้ ออกมาดิ้น ว้าย ออกมาดิ้น นะ ไอ้บักหูขี่ออกมาดิ้นนะ มึงมาเลยนะ มึงมาพูดได้ไง ว่าเมียกู มาด่าเมียกูได้ไง เมียด่าเมียกูไม่มี เป็นคนลาวเป็นคนลาวนะ เมียกูอะเข้ามาถูกต้องตามจดหมาย ถูกต้องตามกฎหมาย เมียกูเสียภาษี เข้ามาเสียภาษี เสียภาษีพ่อมึงไงไอสัตว์ เสียตรงไหน ฮะ เสียภาษีตรงไหน ฮะ ไอสัตว์เข้ามาเสียสแตมป์เท่าไหร่เอง ฮะ สแตมป์เท่าไหร่เอง เมียมึงเข้ามา แล้วเมียมึงอะไร เป็นเมียมึงตรงไหน ฮะ อีทาสเขาเรียกอีทาส อีบำเลอ นะ เมียมึง ไหนเอาหลักฐานมาให้พวกกูดูดิ นะ เอาปากกามาวง ตรงเม็ด ตรงอะไร ตรงเม็ดแตดมันน่ะ นะ ดูดิ ว่าเมียมึงตรงไหน ฮะ ฮะ เป็นแค่อะไร เป็นแค่อีคู่เซิงมึงไง คู่เซิงมึงไง ไอ้เป๋ ฮะ ไอ้โสโครกนะ เอาเวลาไปอาบน้ำก่อนไอ้เหี้ยก่อนมานั่งชี้แจงเนี่ยฮะ น้ำก็ไม่อาบ มึงสองตัวน่ะ น้ำก็ไม่อาบ ไอ้เหี้ย ยังมานั่งไลฟ์สด เนี่ย มึงเปิดกล้องเลย เนี่ย มึงเปิดกล้องเลย มึงไม่ต้องไปหลบ มึงต้องไปถ่ายตรงนั้นนะ ดูถูกว่าเขาขับ10ล้อนะ ว่าเขาจอดรถนะ กลัว มึงระวังนะ ยางเรือ ยางรถมึงอะระวังนะ ยางรถยนต์ แน่ ขู่เขานะ คำพูดมึงขู่เขานะ นะ เนี่ย มึงรู้ไหม มึงจะฟ้องกู กูก็มีคนจะช่วยกู ผู้ใหญ่ใจดีโทรมาหากู จะฟ้องไหม เดี๋ยวป้าจะช่วย นี่ เป็นไง โชว์ฝาวใหญ่เลยนะ ว่าตัวเองมีผู้ใหญ่ใจดีนะ มึงก็จัดเซ ไอ้เหี้ย มึงก็จัดนะ เขาก็มีจัดของเขานะ เป็นไง แหม ออกมาดิ้น ถูเป็นไง อิจฉาเขาไงทุกคนนะ เห็นวิวเขาขึ้น 5-6 หมื่น ของตัวเองอะไรอะฮะ ไม่ถึงเขาหรอกนะ ให้มึงขึ้นสัก5วัน มึงยังไม่ถึงเขาเลย ว้าย ใครกันแน่ อิจฉาเขา ฮะ ใครกันแน่ อิจฉา ฮะ กูก็มีคนใหญ่คนโตนะแหมมึงบอกว่าเป็นไงมีคนช่วยอีโคกแทรกเข้ามาเลยก็ยายคนนั้นเนี่ยยายรั่วไอ้เป๋บอกว่าไงแม่ไม่ต้องพูดแม่ไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องพูดถึงบุคคลที่สามนะแม่ไม่รู้เรื่องอะไรนี่เป็นไงอีแสลนอีแปดหลอดแทรกเข้ามานะอยากจะจัดด้วยมึงอะเหรออีหมาหมู่นะแหมจะลุมเขาจะลุมด่าเขาฮะอีเหี้ยเรื่องนี้ให้ผู้ชายเขามึงอย่าเสือกอีตอแหลนะมึงอะมาเสือกนี่มากับพวกกูนี่นะมาด่าพวกกูนี่เป็นกรอเนี่ยมึงมาฮะถึงเวลาเมียมึงด่าชาวบ้านคะไอสัตว์ทำไมมึงไม่พูดฮะมึงนั่งยิ้มนั่งสไลด์หนอนไอสัตว์พอใจยิ้มกิมกิมกุ้มกิมนะพอด่าเสร็จก็ให้มันแดกนะขุนให้มันอ้วนนะพอเวลาด่าเสร็จ วิวขึ้นแหมชอบใจไอ้เหี้ย เขาก็ทำมาหากินนะมึงก็ทำมาหากินต่างคนต่างอยู่มึงจะมาที่อะไรมึงจะร้อนตัวอะไรในเมื่อประวัติมึงไม่ดีนะมึงบอกว่าเขาอะแอบดูว่ามึงอะไปแอบดูอีหมอยนะเอาผู้ชายมานอนเจาะรูแล้วมึงอะเจาะรูในห้องน้ำทำไมไอ้เหี้ยในบ่อกุ้งอะมึงเจาะรูเขาแอบน้ำอาบน้ำอะ ฮะมึงก็เจาะรูแอบดูเขาอาบน้ำไม่ใช่เหรอไอสัตว์ฮะพอก็พูดถูกจุดแม่ เป็นไงหำสั่นดิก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 ทนไม่ได้ไอ้เขาที่เขาพูดออกมาตรงทุกจุดใช่ไหมไอ้ควายฮะมึงจะดิ้นเพื่อฮะ มาให้ค่อยจัดมั่งนะเป็นไงแต่ก่อนครับครับเดี๋ยวนี้เป็นไงมึงกูออกมาเยอะๆสันดานมึงอะออกมาเยอะเนี่ยแหละทุกคนท่าแท้มันออกมาดิ้นทุกคนมันออกมาดิ้นนะมึงจะฟ้องเขามึงก็ฟ้องไปเซไอสัตว์นะถ้ามึงรู้ทุกอย่างอะมึงก็ฟ้องเขาไปเซ มึงจะให้เขาเข้ามาทำไมมึงอะปัญญาอ่อนเหรอฮะจะมีเรื่องกับคนแหมจะล่อให้เขาเข้ามาควายเท่านั้นแหละมีมึงสองตัวแหละที่โง่เสียค่าโง่ไงนะทำยังไงวะเสียเงินนะด่ายังไงเสียเงินแหมเดี๋ยวนี้เก่งกันนะพวกมึงนะพอโดนไปสองคดีแม่เสียเงินสองคดีแหมรู้จุดจะล่อให้เขาเรียกชื่อมึงเรียกชื่อกูเลยมึงเรียกชื่อกูเลยโถไอสัตว์ไม่ใครเขาโง่หรอกมีมึงอะแหละโง่โง่เป็นควายกันทั้งตัวนะเมียมึงเสียค่าโง่ไงฮะไม่ต้องมาบอกเขาหรอกไอ้ควายนะบอกตัวมึงก่อนนะถ้ามึงจะดิ้นนะบอกตัวมึงก่อนนะทุกคนอุ้ยดิ้นใหญ่เลย นะอุ้ยออกมาจัดเขานะ เขาจะทำหรือไม่ทำมึงก็รอวันเวลาเขาละกันไอสัตว์ถ้ามึงกลัวมากไอเป๋ไอตำตับตำปอดนะไอขี้เกื้อนไอกากนะไอสกปรกมึงเอาหัวมึงอะหัวละล้านมึงอะนะมุดอยู่ในรูหอยอีโคกซะฮะถ้ามึงกลัวไอควายฮะโอ้ยกูก็มีคนใหญ่คนโตมึงมาพูดได้ไงว่ากูอยู่บ้านเกิดมานะกูก็มีคนรู้จักแต่กูไม่กูก็มีพี่น้องใหญ่โตนะแต่กูก็ต่างคนต่างอยู่เราไม่ยุ่งกันนี่เป็นไงหลุดมาเองพี่น้องไม่เอานะจะไปอ้างเขาทำไมในเมื่อเขาไม่นับญาติกับมึงแล้วไอ้ควายนะเพราะอะไรเพราะมึงเอาอีอะไรอีแปดหลอดมาเป็นเมียไง นะเขารับไม่ได้นะเมียมึงอะตัวซวยกูจะบอกให้เลยนะเมียมึงอะตัวซวยอยู่ที่ไหนจังไรไฟไหม้นะทั้งโคตรนะถ้าครอบครัวแม่มึงเมียมึงดีนะมันคงไม่มีเรื่องแบบนี้หรอกนะมึงอะนะมึงอะคิดผิดแล้วไอ้บักคุขี่นะไอ้ห้อยไอ้โสโครกแม่มึงนี่แม่โคตรสมกันดีจริงๆนะผีเน่ากระโลงผุผีต้องจับมึงมาอยู่สองตัวอยู่ด้วยกันเนี่ยแน่จริงๆมันดีดกันทุกคนมันดีดไอ้เป๋ออกมาจัดออกโรงเองเลยมึงกูโถไอ้เหี้ยนะมึงมาเลยผู้ชายเหมือนกันกูก็ไม่กลัวมึงหรอกงูอย่างงี้โถถ้าไม่กลัวฮะไลฟ์สดด่าเขาอิจฉาเขาไม่มีอะไรหรอกอิจฉาเขานะ FC เขาเยอะนะ ย่องเขาไม่ถึงหมื่นแต่ช่องมึงหลักแสนว้ายมาเล่นกับช่องเล็กๆอายว่ะนะอิจฉาไอ้คำอิจฉาเนี่ยพวกมึงล้วนๆอิจฉาเขานะเขามีคนดูเยอะของมึงมีกี่ตัวมีเฉพาะติ่งมึงอะนะเม้นมึงอะมีกี่ตัวฮะไอ้ควายนะกดไลค์มึงเท่าไหร่มึงดูกดไลค์ของเขาเดี๋ยวโอ้โหตั้ง500-600ว้ายอิจฉาอิจฉานะต้องรีบหาเงินใกล้สิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวไม่มีเงินส่งรถ2 คันไหนมอไซค์อีกไอ้ส้นตีนนะไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า